สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่น้องลูกหลานชาวไร่ข้าวโพดทุกๆท่านนะคะ พบกับป้าจอยเกษตร ห้า G เช่นเคยนะคะ ทุกคนยังอยู่ในแปลงข้าวโพด ซึ่งเราวันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการพ่นสารกำจัดวัชพืชในไร่ข้าวโพดของเรานะคะ แปลงนี้ป้าจอยเคยลงคลิปไปแล้ว แต่ผู้ที่ยังไม่รู้ก็ยังสงสัยอยู่ว่า แปลงนี้เราใช้สารตัวไหนฉีดข้าวโพดถึงจะไม่ตายหญ้าทำไมถึงตายดีสำหรับสารกำจัดวัชพืชตัวนี้ ตายดีทั้งใบกว้างและใบแหลมนะคะ ทุกคนโดยที่ไม่แพ้ในต้นข้าวโพดของเราเลยแม้แต่น้อยดูตามภาพนะคะ แปลงนี้เป็นแปซิฟิกสามสามเก้าแปลงนี้เป็นของเราเองนะคะ ทุกคนสามารถฉีดในไร่ข้าวโพดไม่ว่าจะเป็นในไร่มันสำปะหลัง หรือในไร่ข้าวโพดก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวป้าจอยเกษตร ห้า G จะมาชี้แจงให้ฟังว่าสารตัวนี้เป็นตัวไหนนะคะ ทุกคน ขอบอกไว้ตรงนี้เลยว่าป้าจอยไม่ใช่คนที่เก่งในการทำเกษตรนะคะ หลายๆคลิปที่ลงไปนี้ป้าจอยได้ถ่ายทอดออกมาในชีวิตจริงของเราเองนะคะ ทุกคนผู้ที่เก่งกว่าเราก็มีเยอะแยะมากมาย แต่ว่าเราประสบผลสำเร็จในการทำเราก็เลยได้มาเผยแพร่ให้พี่น้องลูกหลานของเราได้ไปปฏิบัติ และได้ไปศึกษาได้ไปทำเป็นอาชีพเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานในภายภาคหน้าสำหรับผู้ที่อยากจะลองทำไร่ข้าวโพดนะคะ มาแนะนำมาดูวิธีการของในช่อง YouTube ป้าจอยเกษตร ห้า G มีมีครบทุกอย่าง เกี่ยวกับเรื่องการทำเกษตรนะคะ ขออภัยผู้ที่มีความรู้ที่ชัดเจนกว่าเรานะคะทุกคน ทุกทุกเรื่องที่ลงคลิปลงไปพี่น้องของเรา ผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ๆที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ สามารถไล่ย้อนหลังไปดูได้ บางท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าย้อนหลังคำว่าย้อนหลังดูคลิปดูยังไง ให้กดไปที่โปรไฟล์ของป้าจอยเนาะโปรไฟล์ดอกบัวสีชมพูนะคะ กดไปเลยค่ะทุกคนแล้วก็จะมีคำว่าวิดีโอนะคะแล้วเราก็กดตรงที่วิดีโอแล้วก็เลื่อนขึ้นนะคะทุกคนเห็นหมดทุกคลิปเลยนะคะ ภาพที่เห็นอยู่นี้เราได้ฉีดพ่นสารกำจัดวัชพืชตัวนี้สำหรับสารตัวนี้เราสามารถฉีดพ่นได้สำหรับข้าวโพดอายุหนึ่งเดือนขึ้นไปนะคะเราจะฉีดพ่นรอบสุดท้ายพอฉีดเสร็จปุ๊บเราก็ใส่ปุ๋ยได้เลยนะคะช่วงนี้จะใส่ปุ๋ยช่วงที่กำลังเอาผลผลิตแล้วนะคะทุกคนอายุห้าสิบถึงห้าสิบห้าวันนี้เราคือเราจะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอผสมกับยูเรียเพื่อที่เราจะได้น้ำหนักดีนั่นเองนะคะ ปุ๋ยที่เราใช้จะเป็นสูตรเสมอ ผสมกับยูเรียคือสูตรเสมอนี้จะไม่ตายตัวนะคะ สามารถใส่สองส่วนหรือสามส่วนก็ได้ค่ะทุกคนสำหรับป้าจอยบางครั้งก็จะใส่สองส่วนยูเรียหนึ่งส่วนนะคะ ก็ผสมใส่กันก็มาคลุกเคล้าใส่กันนะคะ ต่อไปเรามาดูว่าสารกำจัดวัชพืชนี้จะเป็นตัวไหนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวป้าจอยเกษตร ห้า G จะโชว์สารตัวนี้ให้ดูนะคะ เราไปดูพร้อมๆกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนนี่คือสารกำจัดวัชพืชอยู่ในกลุ่มกลูโฟซิเนตนะคะสำหรับสารกำจัดวัชพืชกลุ่มนี้ จะมีอยู่หลายร้อยบริษัทด้วยกัน แต่ทางเราใช้เป็นชื่อยาไฟติ้งนะคะ เป็นแกลลอนสีชมพูนะคะ ทุกคนแล้วก็ผสมกับตัวยาของยาผงนะคะ ทุกคนยาผง สอง สี่ ดี คือคีสเปรย์นะคะสำหรับ สอง สี่ ดี นี้ก็จะมีอยู่หลายบริษัทด้วยกัน แต่ทางเราจะเลือกเป็นยาคีสเปรย์ค่ะทุกคนเราก็มาผสมกันแล้วก็ฉีดนะคะ สารตัวนี้จะไม่สามารถฉีดทับข้าวโพดได้นะคะ ทุกคนระหว่างต้นข้าวโพดเล็กๆ ก็ไม่สามารถฉีดได้นะคะ ให้ฉีดพ่นช่วงที่ข้าวโพดอายุประมาณ ยี่สิบห้า วันขึ้นไปนะคะ สารกำจัดวัชพืชตัวนี้หญ้าจะตายทุกหญ้าเลยค่ะทุกคนจะไม่เลือกหญ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบกว้างใบแหลมตายหมดโดยที่ไม่ทำให้แพ้ข้าวโพดของเรานะคะ นี่ค่ะทุกคนหญ้าเขาก็จะค่อยๆตายไปในที่สุดนะคะ โดยที่ไม่ทำให้แพ้นะคะทุกคนแต่ก็มีบ้างที่ทำให้โดนข้าวโพดของเรานะคะ ทุกคนดูนะคะ ใบล่างของเขาโดนปกติค่ะ แล้วเขาก็จะสลัดใบทิ้งไปเอง แล้วก็จะฟื้นฟูสภาพของเขาไปเองนะคะ ดูค่ะทุกคนจะออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ วิธีการฉีดเราไม่จำเป็นต้องใส่หัวสเปรย์ฉีดไปซ้ายบ้างขวาบ้างนะคะ ให้อยู่นิ่งๆค่ะทุกคนให้จับอยู่ตรงบริเวณกลางร่องของข้าวโพดแล้วก็เดินตรงไปนะคะ แล้วละอองละอองของยาเขาก็จะกระจายไปเองโดยที่ไม่ทำให้โดนต้นข้าวโพดนะคะ มือใหม่ควรฉีดด้วยความระมัดระวังนะคะ ระหว่างที่ข้าวโพดต้นเล็กๆ เราฉีดไม่ได้นะคะ ทุกคนเราก็ต้องไปหาซื้อยาตัวที่ฉีดทับข้าวโพดได้นะคะ นั่นก็คือสารตัวนั้นชื่อว่าคาราริสนะคะ ทุกคนคาราริสต้องฉีดพ่นช่วงข้าวโพดอายุประมาณ สิบ วันเป็นต้นไปนะคะ เพราะว่าคาราริสนี้หญ้าใบแหลมจะไม่ตายนะคะ ทุกคนหญ้าใบแหลมเขาจะไม่ตาย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นต้นเล็กๆเขาอาจจะตายด้วยหญ้าใบแหลมกับข้าวโพดอยู่ในกลุ่มใบแหลมด้วยกัน เพราะฉะนั้นคาราลิสจะไม่สามารถฉีดฉีดให้ใบแหลมตายได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฉีดพ่นทับไว้ก่อน แต่พอข้าวโพดของเราโตสักประมาณหนึ่งเดือน เราค่อยใช้เป็นยาพวกที่ป้าจอยโชว์ให้ดู นั่นก็คือกลูโฟซิเนตร่วมด้วยกับ สอง สี่ ดี คือคีสเปรย์นั่นเองนะคะ ภาพที่เห็นอยู่นี้ป้าจอยได้ฉีดกลุ่มของคาราริสนะคะ ทุกคนทุกคนดูนะคะ หญ้าจะไม่ตายนะคะทุกท่านแต่สามารถชะลอการเจริญเติบโตได้นะคะ นี่คือการพ่นครั้งแรกของเราเราก็ใช้สารตัวที่ฉีดทับข้าวโพดได้เนาะนี่ค่ะทุกคนดูเขาจะเหลืองเฉพาะยอดแต่ตรงบริเวณโคนต้นจะไม่ตายนะคะ พอพอข้าวโพดของเราโตสักประมาณหนึ่งเราก็ฉีดทับด้วย สารที่ป้าจอยบอกไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะทุกคน คลิปนี้ป้าจอยเกษตร ห้า G ได้เดินทางมาถึงช่วงระยะสุดท้ายแล้วนะคะ หวังว่าพี่น้องของเราคงได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะทุกคนท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับการปลูกข้าวโพดเม้นใต้คลิปของป้าจอยได้นะคะเดี๋ยวป้าจอยจะมาตอบทุกๆท่านเองนะคะทุกคนคลิปนี้ขอให้พี่น้องชาวไร่ข้าวโพดของเราจงปังๆจงประสบผลสำเร็จมีเงินมีทองเยอะๆนะคะโอกาสนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะทุกคน